เคมิตี้มิตี้ครับมิตี้ อ๋อ
มีที่เหรอ
ใช่ ปืนไปไหน มีแต่ลูกซองเล่นไม่เป็นโว้ยบีวายเนี่ย
ทิ้งมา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 
ไม่ได้เก็บ
กระสุนก็ไม่ให้
<laughs> มีแต่ SMG นะ โหไก่ว่ะ เอาไอ้เหี้ยดักกู สละ เออสวย
หนึ่งกระสุนซองไม่ให้จริงดิ
อ๋อจะเอาเหรอมาไปดิ เดี๋ยวทิ้งให้
แป๊บนึง
อ่ะเอาไปเลย เอ้ยมันย้อนกลับไปไหนวะ
มาผมนั่นแหละ
โอเค คือปัญหา
โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยลำเลิศ พี่หนึ่งตั้งป้อมปลายเลยปลายปลายปลายขอบขอบเลย
เฮ้ยมันลงเหรอ อุ้ยอุ้ยแอร์ไซว่ะ ซาร่าแอร์ไซ จะตายโหง
ได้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 ทุกตัวได้ทุกตัว
ซาร่าหลังเข้าซาร่าหลังเข้า
โอ้ย ไอหมาโบ ยิงหมาฉันหน่อย ฉันไม่ไหวแล้ว
เปียงหมามา
ผมก็รักหมานะพี่ด้านหลังเป็นร้อยตัวเลยพี่มาดิ
เฮ้ย เยอะมาก มาจากไหนวะ
Watch out. K9 unit incoming.
ลูลู
Release the smoke for
โอ้ยลูลูข้างบน โอ้โห JK ว่ะ
JK ผม ไม่ต้องหนาวไป
อ๋อ
Get out of this smoke.
โอ้ยเจ็บโว้ย มองไม่เห็นเลยสักโต
ปล่อยไปเถอะ
เออปล่อยไปเถอะวงสุดท้ายแล้วมีคนขึ้นกระเช้ากดไปกดมาอยู่สองรอบแล้วเนี่ย
อีก 50 วิมันก็ซื้อกันไม่ได้แล้ว
ตกลงฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนี้ สนายยิงเออโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
มาฟังผมมาฟังผม มาฟังผม
ซาร่าซาร่า มองหลังมองตูด อืม แล้วทำไมเราไม่เล่นหมอกัน เนี่ย
Leave the smoke perspective.
ใจร่มๆซะละพี่วิ่งช้ามาก เฮ้ยใครยิงป้องใส่วะ
Get out of this smoke.
ไปก่อนนะโก้หนึ่ง
ไปเลยไปเลยนะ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  โอ๊ยโอ๊ยล่างหลังเออโอ้เวน
เออ เออ ชีวิตพวกเรา
เออ
มาได้เท่านี้แหละ เฮ้ยยังได้เกิดอีกเหรอพี่หนึ่งลงที่เดิมเลย
เฮ้ย
ลงที่เดิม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 
ฮะ ไหนวะ
เลี้ยวลงมาเลี้ยวลงมา
ที่เดิมคือที่ไหนวะหมุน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 ก่อนหาที่ก่อน มีตัวโดดที่เดิมว่ะข้างบนหลังคา
Skill chip ready for upgrade.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีหมอ โอ้โห ทำไม ทำไม ทำไมฉันไม่เปลี่ยนชาติ
ช่วงนี้นะโก้หนึ่ง
My station is unavailable. Airdrop incoming.
ถึงว่าทำไมมันอยู่วงได้นานแม่งเล่นคลาสหมอนี่เอง ร้ายกาจ
ไอ้นี่มันเก็บไอ้นั้นมาไหมว่าแม็ก
Airdrop delivered.
โอเคแม็กม่วง
หมดละเคลียร์ ฝั่งนู้นอ่ะของแท้ฮอ แล้วน่าวงมา ต้องว่ายน้ำอีก
ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหวไม่ต้องไหว
ต้องว่ายไหม สลาซ้ายมีนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ได้
ตรงขอบวงอ่ะอย่า
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห ผมยิงช่วงล่างมันยิงหัวผม เพื่อนมันยังสองตัวด้วยเลย ก็ที่ห้า แต่ก็ยิงได้เยอะอยู่นะเกมนี้อ่ะโอ้19 ตัว หนึ่ง